โอ้โห เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ Good Morning อีกทีค่ะ เอาเลย สุดยอดจริงๆ ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ต้องขอบอกเลยเมื่อกี้ Good Morning เล่นมันมาก ไอ้เจ้าตัวแมสคอตที่อยู่ข้างๆค่ะ ใส่ชุดก็ร้อนจะแย่แล้ว แต่ขยับขาย้ายพุงตลอดเวลานะคะ และอย่างที่บอกค่ะวันนี้นะคะ Modern Nine Live Concert ของเรานะคะ ยกเอาเวทีมาสัญจรกันที่ตลาดน้ำมหานครแถวแถวลาดกระบังนี้นะคะ และเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีนะคะ ที่ทางรายการเราย้ำกันอยู่เสมอนะคะว่ากับสายด่วนสคบ 1166 คุ้มครองฉับไวใส่ใจผู้บริโภคนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดรู้สึกตัวว่ากำลังเป็นผู้บริโภคที่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการนะคะ สามารถโทรศัพท์แจ้งเป็นสายด่วนเข้ามาได้เลยค่ะ ย้ำนะคะ 1166 สคบสายด่วนฉับไวค่ะ คุ้มครองผู้บริโภคนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ ถ้าได้ติดตามรายการเรามาอยู่ต่อเนื่องนะคะ จะทราบดีค่ะว่าบริษัทปตทจำกัดมหาชนค่ะ ก็ได้เป็นผู้สนับสนุนรายการของเราอย่างดีมาเสมอนะคะ แล้วไม่ได้สนับสนุนแต่เฉพาะรายการเรายามพี่น้องทุกคนเดือดร้อนประสบวิกฤตน้ำท่วมแบบนี้นะคะเขาก็ให้ความช่วยเหลือค่ะ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มรูปแบบล่าสุดนะคะ ได้ช่วยเหลือในด้านบูรณาการโดยส่งพนักงานกลุ่มปตทค่ะ และก็พนักงานอาสาสมัครนะคะ จากชมรมพลังไทยใจอาสา ลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆ ค่ะ ทั้งนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ถูกทอดทิ้งนะคะเตยเชื่อว่าถ้าเราทุกคนร่วมมือกันนะ เราจะฝ่าฟันวิกฤตตรงนี้ไปได้ค่ะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ บนเวทีอีกหนึ่งสาวน่ารัก ถึงจะตัวเล็กๆ แต่พลังเสียงสุดยอดไม่รู้เอาปอดไปขยายปอดจากไหนนะคะ บนเวทีพร้อมแล้วขอส่งมอบเวทีนี้ให้กับกิ่งเดอะสตาร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วยกันร้องหน่อยนะเพลงนี้ เธอบอกว่าเธอรักฉันคนเดียว คงบอกกับเขาอย่างนั้นเหมือนกัน ฉันว่าเขาคงไม่ต่างจากฉัน คงเจ็บไม่น้อย เธอรู้ว่ารักคนสองใจ อ่ะไหนช่วยร้องหน่อยแล้ว ไม่เห็นแก่ฉันก็นึกแค่สักว่าเห็นแก่ความรัก ฉันขอไม่มากแค่เธอ ช่วยตัดสินใจ อยากบอกเขาว่าเรารักกัน หรืออยากบอกฉัน ว่าเธอรักใคร เธอรักเขา เธอก็กลับไป เธอไม่ใช่ก็อยู่กับฉัน อยากบอกเขาว่าเธอขอลา หรืออยากบอกฉัน ว่าเราเลิกกันฉันรับได้ถ้าไม่เลือกฉันแค่อย่าบอกว่าเลือกทั้งสองคน ความสุขจากการที่ได้รักใครคงไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน อยู่แล้วหัวใจไม่อยู่กับฉัน ก็อย่าเลยนะ ฉันว่าเธอน่าจะเข้าใจ
ไหนฝั่งนี้ว่าไง
ไม่เห็นแก่ฉันก็นึกซะ ว่าเห็นแก่ความรัก ฉันขอไม่มากแค่เธอ ช่วยตัดสินใจ อยากบอกเขาว่าเรารักกันหรืออยากบอกฉัน ว่าเธอรักใคร เธอรักเขา เธอก็กลับไปเธอไม่ใช่ก็อยู่กับฉัน อยากบอกเขาว่าเธอขอลาหรืออยากบอกฉันว่า ฉันรับได้เธอไม่เลือกฉันแค่อย่าบอกว่าเลือกทั้งสองคน อยากบอกเขาว่าเรารักกันหรืออยากบอกฉัน ว่าเธอรักใคร เธอรักเขา เธอก็กลับไปเธอไม่ใช่ก็อยู่กับฉัน อยากบอกเขาว่าเธอขอลาหรืออยากบอกฉัน ว่าเราเลิกกันฉันรับได้เธอไม่เลือกฉันแม้เธอไม่รักฉัน ฉันรักเธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลยมีแบบว่าช่วยกันร้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ซิงเกิลล่าสุดจากกิ่งนะคะ อยากบอกเขาหรืออยากบอกฉันยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วย ดาวน์โหลดกันได้ที่ดอกจัน 1230146 นะคะ วันนี้กิ่งแล้วก็ศิลปินทุกๆคนนะคะ มามอบกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยนะคะ ที่เดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะ ยังไงเราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกิ่งเดอะสตาร์มากๆค่ะ ที่มามอบเสียงเพลงเพราะๆให้กับเราในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะที่นั่งอยู่ข้างล่างเมื่อกี้เพราะมา เพราะเนอะโอ้โหซาบซึ้งเห็นข้างหน้าทำหน้าเคลิบเคลิ้มกันไปเป็นแถวเลยนะคะ หลายคนบอกว่าในช่วงน้ำท่วมแบบนี้นะคะท้อใจไม่มีกำลังใจจะไปทำอะไรเลย แต่เตยบอกว่าบอกไว้เลยนะ เราอย่าปล่อยให้น้ำท่วมมันมาลบความสุขออกไปจากใจเรานะคะ ความสุขเราสามารถสร้างเองได้ คิดซะว่าฟ้าตอนนี้อาจจะส่งวันหยุดยาวมาให้ทุกคนได้ถือโอกาสนี้พักผ่อนกับครอบครัวก็ได้ค่ะและถ้า